สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เดี่ยวของรอนครับ เป็นเหตุของความเสียใจ ที่คือความจริงที่สองเราไม่พูดกัน ไม่เคยจะมองตากัน และไม่คิดได้ทำอะไรไปตามต้องการ โดยไม่สนใคร ต้นเหตุของรอยน้ำตา ไม่เคยเยียวยารักษาด้วยความเข้าใจ มันเป็นเพราะความไม่รู้ ไม่เคยดูให้ลึกลงไปข้างในหัวใจ ได้แต่ทนเก็บไว้ ผิดอะไรไม่เคยคิดถามเมื่อไรจะเข้าใจ เมื่อไรจะรักกัน หากเราทั้งสองไม่ยอมเปิดใจ ให้คำว่ารักเดินทางมาเจอกันเมื่อไรจะเข้าใจ ได้ไหม คนดี ช่วยพังทลายกำแพงที่มี ให้ใจของเรามีวันที่ดี ที่สวยงาม แต่หากว่าเราพูดกัน มันคงไม่ทำให้สองเราต้องร้องไห้ มันเป็นด้วยความไม่รู้ และให้ดูให้ลึกลงไปข้างในหัวใจ หากเธอเป็น อย่างนั้น ก็จะพอให้กันได้ไหม เมื่อไรจะเข้าใจ เมื่อไรจะรักกันหากเราทั้งสองไม่ยอมเปิดใจ ให้คำว่ารักเดินทางมาเจอกันเมื่อไรจะเข้าใจ ได้ไหม คนดี ช่วยพังทลายกำแพงที่มี ให้ใจของเรามีวันที่ดี ที่สวยงาม อยากจะลบเรื่องภาพเก่าๆอยากจะทำให้เรานั้นเข้าใจกันสักครั้งโอ้โห ร้องกันเป็นตัวมาเมื่อไร จ้า พร้อมกันว่า หากเราทั้งสองไม่ยอมเปิดใจ ให้คำว่ารักนำทางมาเจอกันเมื่อไรจะเข้าใจ ได้ไหม ก็ดี ช่วยกันทำลายกำแพงที่มี ให้ใจของเรามีวันดีๆ ที่สวยงาม สวัสดีครับ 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 ก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องขอต้อนรับอย่างเป็นทางการเข้าสู่นะครับมินิคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งที่หกของรอนนะครับ บอกกันเลยว่าวันนี้รู้สึกแบบ ตอนแรกคือตอนที่เวลามันเลื่อนเนี่ยคิดว่าจะมีคนมาดูกันหรือเปล่าเพราะว่าแฟนคลับเราเนี่ยธุระเยอะนะครับนะเดี๋ยวต้องไปตรงนู้นไปตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วค่อยมาเจอกันอะไรเงี้ยตอนแรกก็ยังคุยคุยกับทีมงานว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนเวลาอย่างเงี้ยมันจะมีคนมาดูหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่า พอเห็นอย่างนี้แล้วปลื้มใจมากเลยตบมือให้กับตัวเองแล้วก็ทุกคนเลยครับ <laughs> อบอุ่นอบอุ่นทุกครั้งนะครับก็อย่างที่ทราบกันนะครับวันนี้นี่ก็คือเพิ่งผ่าน <laughs> อะไรเนี่ยทำไมได้แล้วล่ะ <laughs> ชอบเพลงนี้เหรอ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ไก่มากนะครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ <laughs> ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะอ่าครับก็อย่างที่ทราบกันนะครับวันนี้เพิ่งผ่านวันคริสต์มาสมานะครับอย่างที่เห็นทุกคนมีหมวกเป็นหมวกซานตาคลอสกันหมดเลยนะก็ให้บรรยากาศเป็นแบบว่าวันคริสต์มาสถึงแม้ว่าอากาศจะเย็นน้อยไปหน่อยนะครับใจร้ายจริงๆเอาอากาศเย็นของผมขึ้นมา <laughs> เย็นไปสองสามวันเองแล้วก็ใกล้กับเทศกาลปีใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวจะได้หยุดแล้วดีใจมากๆ <laughs> จะได้นอนอยู่บ้านนะผมไม่ได้ไปไหนก็ยังไงก็ปีใหม่นี้นะครับก็ ไปไหนมาไหนก็ระวังตัวด้วยแล้วกันเพราะว่านะมันมีคนแบบว่าคนเยอะเดี๋ยวนี้ก็ประเทศไทยของเราก็อะไรก็ไม่รู้มีแบบว่า <laughs> มีเรื่องเยอะแยะไม่เอาดีกว่า <laughs> เอาเป็นว่าอบอุ่นแล้วก็ดีใจมากที่ที่ได้มาเจอกันวันนี้อะไรนะครับ เออก็ปล่อยลูกไปเถอะเออแม่ไม่ต้องแซวเยอะ <laughs> นะครับก็เดี๋ยว เป็นบทเพลงแรกก็ผ่านไปแล้วนะครับเป็นเพลงประกอบละครสี่หัวใจของคุมขนขุนเขานะตอนนี้นะทุกคนก็แบบว่าไฟขาลงขาดินขาอะไรนะไฟขาลงขาดินขาแล้วมีอะไรนะมันมีอะไรนะ อะไรนะครับ ร้อนขา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิน <laughs> มีรังขานะครับน้าแอดนะน้าแอดน้าแอด ครับก็ยังก็เป็นเพลงที่มีคนหลายๆคนเนี่ยขอเข้ามาเพราะว่าตอนนี้คือละครกำลังฮิตนะครับจริงๆแล้วก็มันมีเรื่องที่ห้าด้วยนะ ใช่ครับมันมีดินน้ำลมไฟแล้วมันก็มีเนี่ย <laughs> เดือนหอรอยเฮียนอะ <laughs> ฝากกันสุดๆเลยนะครับ